สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายรุ้ง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะครูสายรุ้งก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ say hello เพื่อนๆนะคะ สบายดีกันไหมคะ ส่วนคุณครูสายรุ้งก็สบายดีค่ะ ช่วงนี้ก็มาทำงานนะคะ ทุกๆวันเลย เพราะว่าเด็กๆเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็มาทำงานแล้วก็จะยุ่งๆอยู่กับเด็กๆ ทุกๆวันตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาทำงานแต่เช้าค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบหกนาทีนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่จะแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเดินทางไปไหนก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคน ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายด้วยนะคะ พกเสื้อกันหนาวไปด้วยในทุกที่นะคะ หากหนาวก็จะได้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้อุ่นนะคะ คุณครูสายรุ้งก็ฝากความห่วงห่วงใยนะคะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันค่ะ ก็หาโอกาสว่าเอ๊ะจะมีเวลาไหนนะคะ มาทักทายเพื่อนๆบ้าง วันนี้ก็คิดถึงจริงๆค่ะ ก็เลยแวะมาทักทายนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีข่าวสารหรือเรื่องราวอะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังก็พิมพ์เข้ามานะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปของคุณครูสายรุ้งบอกเล่า เก้าสิบ กันบ้างนะคะ ว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม หรือว่าอยากให้คุณครูสายรุ้งทำคลิปอะไร อ่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ทุกๆคน ช่วงนี้ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ได้ไปไหนก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างเนาะนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะให้คุณครูสายรุ้งทำคลิปแบบไหน ไปไหนหรือติดตามอะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกเล่ากันมานะคะ เราก็จะเข้ามาทักทายกันเป็นแบบนี้นะคะทุกๆวันนะคะ ถ้าหากมีเวลานะคะก็จะเข้ามาทักทายสบายดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวคุณครูสายรุ้งไปทำงานก่อนนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะแวะเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อยากให้เราพูดคุยกันเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ฝากเอาไว้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ คุณครูสายรุ้งต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ